สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ RPA Robot Channel นะครับ ช่องของเราจะเป็นการนำเสนอถึงตัวอย่างการนำเข้า RPA จุดเปรียบเทียบของ RPA Tool และข้อควรระวังก่อนการนำเข้าครับ โดยเนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่อง ลดเวลาในการทำงานได้ด้วย RPA แล้วนำเวลานั้นไปใช้ทำอะไร เมื่อกล่าวถึง RPA บทความหลาย ๆ แห่งจะอธิบายว่า เป็นโซลูชันที่ใช้ทำให้งานง่าย ๆ ให้กลายเป็นอัตโนมัติ ซึ่งเมื่อใช้แล้วมีผลช่วยลดเวลาในการทำงาน แต่กลับไม่ค่อยพบบทความที่นำเสนอต่อไปว่า แล้วจะนำเวลาว่างที่เกิดขึ้นมา ไปใช้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์อย่างไร ในครั้งนี้จึงจะยกตัวอย่างเรื่องวิธีการใช้เวลาว่างที่เกิดขึ้น จากการใช้ RPA ลดเวลาทำงาน โดยสอบถามประธานบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการผลิต ที่มีประสบการณ์จริงในการติดตั้งและใช้ RPA ในบริษัท 1. หลังจากใช้ RPA ลดเวลาทำงานได้แล้วเป็นอย่างไรบ้าง คำตอบของประธานบริษัทเกี่ยวกับการผลิต การนำเวลาที่ลดลงได้ไปใช้อย่างไร ถือเป็นหัวข้อสำคัญในการฟื้นฟูกิจการหลังจากนี้ โดยของบริษัทเรามีการนำไปใช้ 3 อย่างดังต่อไปนี้ ได้แก่ เพิ่มประสิทธิภาพการบริการลูกค้า เพิ่มประสิทธิภาพการรองรับทางโทรศัพท์ และการขอเสนอราคา นำเวลาไปลงทุนในด้านใหม่ๆ 2. ข้อดีที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากเวลาที่ใช้ RPA ลดไปได้คืออะไร คำตอบของประธานที่เกี่ยวกับบริษัทการผลิต แม้ว่าชนิดของงานจะแตกต่างกันไปตามแต่ละหน่วยงาน แต่จะแบ่งได้หลักๆ 4 ชนิดดังนี้ 1. งานง่ายๆที่เป็นแบบแผนตายตัว 2. งานซับซ้อนที่ไม่เป็นแบบแผนตายตัว 3. งานที่ควรต้องทำแต่ทำไม่ได้เพราะเวลาไม่เพียงพอ 4. งานเตรียมพร้อมสำหรับบริการใหม่ๆที่ที่ผ่านมาไม่เคยทำ ที่ผ่านมาในวันหนึ่งๆ แค่ทำข้อ 1 กับข้อ 2 ก็หมดเวลาแล้ว แน่นอนว่าที่ RPA สามารถจัดการได้นั้นมีแค่ข้อหนึ่งเท่านั้น แต่ด้วยความที่มีปริมาณมากซึ่งตีได้ถึง 50% เท่ากับว่าพอให้ robot ทำงานตรงส่วนนี้แทน ก็จะมีเวลาที่ใช้กับสิ่งใหม่ๆได้ 50% ต่อวัน เวลาตรงส่วนนี้ได้ตัดสินใจให้พนักงานทำข้อ 3 และ 4 ผลคือ สามารถดำเนินการในเนื้อหา หรือให้บริการใหม่ๆได้ในแบบที่ไม่ใช่การทำสิ่งเดิมๆเหมือนที่แล้วมา เรียกได้ว่างานของพนักงานยกระดับขึ้นก็ว่าได้ ซึ่งเมื่อเนื้อหาของการทำงานยกระดับขึ้น ก็จะเป็นการมอบความสามารถในการแข่งขันให้กับผลิตภัณฑ์และบริการของบริษัท นี่คือประโยชน์สูงสุดที่ได้ 3. ตอนเริ่มนำ RPA เข้ามาใช้ในบริษัท ดำเนินการแบบไหนถึงได้ผ่านไปอย่างราบรื่น คำตอบของประธานบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการผลิต ใช้วิธีการแบบ top down คือแสดงให้พนักงานเห็นว่าหัวหน้าองค์กรต้องการนำเข้ามาใช้จริงๆ จากนั้นก็เลือก RPA Soft ที่เหมาะสมกับบริษัทของเรา ส่วนวิธีการ ใช้วิธีให้ทาง IT ไปสอบถามแผนกต่างๆในตอนเริ่ม จากนั้นก็มอบหมายให้หน้างานเป็นผู้รับผิดชอบหลักเมื่อเริ่มเข้าสู่กระบวนการทำเป็นอัตโนมัติ อนึ่ง ในบางครั้งก็จำเป็นต้องใช้วิธีการแบบดึงดัน เพื่อให้มีการใช้ RPA จริงๆ เช่น สร้างโฟลว์การทำงานแบบที่ถ้า RPA หยุดแล้วจะไม่สามารถทำต่อได้ นอกจากนี้ เมื่อมีการนำ RPA เข้ามาใช้สำเร็จให้เห็นแล้ว ก็จะสามารถออกแบบการทำงานที่มี RPA ในกระบวนการในครั้งต่อไปได้ง่าย จากที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าผลของ RPA ไม่ได้มีแค่การทำให้งานซ้ำๆมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น แต่จากการที่งานจบลงอย่างถูกต้องและรวดเร็ว ยังทำให้บุคลากรสามารถไปทำงานต่างๆ ที่ต่างไปจากที่เคยทำมา ทำให้บริษัทสามารถให้บริการใหม่ๆ แก่ลูกค้าได้อีกด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ ถ้าหากเนื้อหาในคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านแล้ว ขอรบกวนกดไลค์และ Subscribe ด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย